เลยค่ะ
โทษโทษ
Chụp ảnh, chụp ảnh.
โอเคสวัสดีครับ
บอกเขาหน่อยผู้บริหาร เอ็ม โฟร์ ค่าย เอ็ม โฟร์ Entertainment
อ่า
ค่าย
ค่าย เอ็ม โฟร์ Entertainment นะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปอีกนิดนึงนะคะ
เชิญเลยค่ะ แล้วยังไงต่อ เราถ่ายรูปไหม เราถ่ายรูป
ขอบคุณครับ
เราถ่ายรูปด้วย
Ý là bây giờ đứng ở Hùng trên sẽ chụp xuống.
Em sẽ đứng đâu em đi nhỉ?
Ý là
แล้วต่อไปนี้นะคะ ขอเชิญทีมแอดมินบางแกลเลอรี่กวางหง MasterD ค่ะ ขึ้นไปถ่ายรูปกับกวางหงนะคะ
Hùng ơi. Hùng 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 ơi.
เออด้านหลังรบกวนปิดไฟให้หน่อยได้ไหมคะ ด้านหลังค่ะ
Ý là ý là em đúng rồi, đúng rồi. Cái ánh đèn nó vô mặt.
ขอบคุณค่ะ
Ok. Ok, one, two, three. One more. One, two, three.
หัวใจ
Ok.
ขอบคุณค่ะ
Hùng Hùng selfie.
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงน้องนะคะ
อุ้มน้องเลยค่ะ สื่อสื่อ ข้างหลัง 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 ข้างหลังดินดึงอะ
Ok, ok, thank you.
เอ๊ะ น้องปู
Tiếp theo xin mời uh, các bạn admin nhà gallery ạ, nhà lên chụp ảnh với cả Quang Hùng nhé.
Bye bye. Bye, thank you.
ฮง ฮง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 
โอ้น้องปู
นี่นี่นี่เอาท่านี้ก่อนเอาท่าเอาท่าฮงฮงฮง
ขอเชิญทีมแอดมินนะคะทีมแอดมินบ้านกวางหงแกลเลอรี่กวางหง MasterD ค่ะ
อ๋อ
เออ
แล้วก็ Xin mời
พี่ โน้ต
xin mời các anh chị đội ngũ của Quang Hùng lên chụp ảnh
กล้อง ใครวะ
กล้อง พี่โน้ต
sân khấu cùng với cả admin được không ạ?
กล้องพี่ถา
Dạ các anh chị team Quang Hùng xin mời mọi người lên sân khấu chụp ảnh cùng với Quang Hùng ạ.
เก้าอี้ ทำไม อ๋อ
ครบยังอ่ะ
เดี๋ยว ไม่ให้ให้อยู่ตรงข้างล่างบ้างไหม มันไม่ถึงอ่ะ เอาตรงนี้บ้างไหมของแม่แอนไง
อ๋อ เอ้ยบอกบอกบอกก่อน
ทุกคนอย่าเพิ่งกลับนะคะ มีของขวัญ
อ้าวของขวัญอะไรอีกอะ
Ờ, đợi xíu đi em chụp tấm này trước đi. Vũกับเจนบิดตัวนิดนึงครับ
หมาหมา เอาผอมๆนะคะ
One, two, three. Ok.
กล้องโน้นกล้องโน้นกล้องโน้น พี่โน้ตพี่โน้ตพี่โน้ต
Đợi mình lên luôn. Phúc lên luôn Phúc.
อหย่างวะ
เดี๋ยวเราคุณมิ้นคุณฟุกนิดนึงนะคะ
ไม่เลย อีหยังวะ
Khi sau nó chụp được cái bằng cái ra năm
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเลือกที่ถูกด้วย
Được không? Đủ không?
ท่านี้ได้ไหม
ได้ดิ
Còn không lấy máy
Máy nào?
Được, được cái này cái này.
Ok.
Rồi, máy sau.
โอเคกล้องนู้นกล้องนู้น
กองกองหลังนะคะ
เรียบร้อยก่อนท่าหนึ่งเรียบร้อยท่าหนึ่ง
โอจุบิ
บอกเขาบอกว่าเรียบร้อยท่าหนึ่ง
หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามเย่พร้อมกันหนึ่งสองสาม
เย้ ฮุง Say hi live stream
ไปกินหมู
อุ้ยลุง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 
พุงบอก live stream ไปกินหมู
Say hi live stream กินหมูหันนะครับ
เออ
bye bye music bye bye music
bye bye
อ่าหัวใจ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 
บายบาย
หัวใจหัวใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
เฮ้ยยังไม่ได้ถ่ายรูป banner เลย เฮ้ยถ่ายไหมถ่ายไหม
บ๊ายบาย
ไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่ถ่ายเหรอ
โอเคนะครับ
เฮ้ย
ชี
มีของขวัญได้เก้าอี้
กลับดีๆนะคะ
มูซี่
ดีนะครับ
มีใช่ไหม
มีมี
ของแม่ใช่ไหม
ใช่ใช่มีมีของขวัญอยู่ใต้เก้าอี้ด้วยนะคะ ใต้เก้าอี้
ของขวัญใต้เก้าอี้มีของขวัญ
ลองเช็ค
ทุกคนใต้เก้าอี้มีของขวัญนะคะรบกวนกลับไปใต้เก้าอี้ของเราแล้วก็โค้ชอีกนิดนึงค่ะใต้เก้าอี้มีของขวัญนะคะ
ได้ไหม ใครใครได้ใครได้ ใครได้ติดต่อนะคะ
ใครได้ใครได้ที่เป็นของขวัญน่ะอยู่ต่อแป๊บนึงนะคะ ใครได้อะมีทั้งหมดกี่รางวัลคะ มีทั้งหมดสิบรางวัลใครที่ได้
บ๊ายบาย
เออเออใช่ใช่ใช่ ถ้าอยู่ตรงนั้นมันเหงาเก็บกระเป๋ามาอยู่กับเราได้นะ อันนี้ได้หรือไม่ได้ไม่ได้
ได้ไหม ยินดีด้วยคุณถูกหวย
เออเฉพาะคนที่มีตัวหนังสือว่า stand by me โอเค อันนี้ได้ค่ะ อันนี้รับรับรับของขวัญได้ที่ไหนคะก็ที่
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้บ้านนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวดูร้องเพลง
ดูดูนี่แม่แอนเลยค่ะนี่แม่แอนค่ะ
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่มาแบบเป็นกำลังใจให้บ้าน
รบกวนเดินไปที่แม่แอนนะคะ
แกลเลอรี่กวางหง MasterD นะคะ ที่ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอดเลยนะคะ
นั่นน่ะดิเอาล่ะได้อะไรไป
ถ้าไม่มีมูสิกก็ไม่มีพวกเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ
เพราะว่าเขาไม่ได้พูดอะไรอ่ะ
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะ ยังไม่ได้ร้องเพลงเลย
เขาเขาแค่ไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยเขา
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอดนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะ
มีมีมีเหมือน
ว่า perfect มากกว่า
จะ ป้าย
จริงไหมพี่ ขอบคุณมากนะ เต็มที่มาก ใช่ ขอบคุณนะคะ เฮ้ย ฟังเราร้องเพลงก่อน
สนุกมากเลย
อย่าเพิ่งกลับ
แต่รออยู่ จะร้องเหรอ จะร้องเพลงเหรองั้นกลับก่อนนะ
เออยังไม่ได้ร้องเพลงเลยอ่ะ
ไปต้องไปหาทีละก่อนเนี่ยไปเดี๋ยวพาไปทีละก่อน
เออเออเฮ้ยเดี๋ยวไปด้วย เดี๋ยวไปด้วย เดี๋ยวไปด้วย
เธอพาไปฉันไปแล้วกัน
ขอบคุณนะ
เขาไลฟ์อยู่นะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะ
งานน่ารักมากเลยอ่ะ
ฮะ
งานน่ารัก
ทำไมฉันไม่ได้
ดีใช่ไหม
บอกว่าค่ะแปดสี่แปดสี่แปดสี่
ฉันจะลง อ่ะ ชงอ่ะมันดีจริง
อะไรอยู่ตรงนี้มันเหงาอยู่บนเขาไม่รู้
ใช่ดีจริง ล่ามก็ดี
น้องตกเหรอ
อ๋อ two two thousand five hundred
ไงเดี๋ยวก็อยู่กับ
ninety seven
พี่ออมอยู่แล้ว
three thousand อ๋อ พี่พี่ก็มีพี่ก็มีเก็บตังค์ช่วยเก็บตังค์หน่อย
นะแต่ครั้งหน้านะนะนะ
คนที่ยังไม่ได้โปสเตอร์นะคะ
มีแฟนแต่
เอาอย่างนี้ไหมเรามีไลน์สำหรับที่เราซื้อบัตร
โอเค
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวอาหารยังมาไม่ถึง
กันน่ะให้ไปลงชื่อเอาไว้ก่อนเนาะเพราะว่าจากวันเกิด
เดี๋ยวรออาหารทางมาเดี๋ยวเอามาฝากเจนไว้เนาะ ได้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 เดี๋ยวมามาฝากเลยใช่ใช่ได้ได้ได้
ได้ ไม่ นะ เพราะว่า
เดี๋ยวจะได้ให้เอาน้องเอากลับ
เพราะว่าคืนนี้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มางานเรานะคะ ขอบคุณมากนะคะ
หลังๆเนี่ย
ขอบคุณที่มางานแต่งเรานะคะ
หยุดก่อนหยุดหยุดหยุด
เอาละ
ค่ะ
ทุกคนอย่าเพิ่งกลับหนูยังไม่ได้ร้องเพลง
หนาวมาก แล้วอันนี้ได้อะไรไหมเอ็กเนี่ย
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
โดอย่างเดียว โดอย่างเดียว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
เนี่ยไปเนี่ยไป
ขอบคุณนะ
ดีอ่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ
กลับบ้านไม่เก็บกระเป๋ากันนะเพราะเขาบอกว่าให้เก็บกระเป๋าไว้อยู่กับเขาได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสื้อผ้ากัน
เออ ไปเก็บกระเป๋านะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวหยิบฟรี
มีแต่อยากอยากอยากให้เจอนั่นแหละแต่ถ้าเจอ
ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณ
ก็เซ็นไปแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มานะขอบคุณที่มาหากันนะคะ
อ่าเอาไหมเอาเป็นแบบนี้เนาะคนที่ยังไม่ได้โปสเตอร์นะคะ เขาเรียกว่าโปสเตอร์ใช่ไหม
จะไปกินหมูหันไปหาแฮชแท็กนะคะ
ให้ไปลงชื่อไว้กับไลน์อ่ะไลน์ที่
ไม่เป็นไรแม่ติดตามตลอดขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
เข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ ไลน์กลุ่มที่เราขายบัตรเนาะเพราะมันเกิดข้อผิดพลาดยังไงยุต้องขอโทษด้วยนะ
เดี๋ยวแม่ซื้ออะไรไปให้ลูก
เอาเธอถือไลท์ให้หน่อย
คะ
ขอบคุณขอบคุณอ่ะถือถือนี่นะ
ยังไงไปลงชื่อเอาไว้เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดอาจจะส่งไปให้หรือว่ายังไง เนาะมันจะมีประมาณสี่สิบคนที่ไม่ได้ ค่ะแต่เราจะพยายามให้ทุกคนได้ลายเซ็นนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ไม่ได้
โอเคโอเคไอ benefit หนูหนูเด็ benefit ไปเอาของให้หน่อย
ยังไงไปลงชื่อกันไว้ในไลน์ก่อนนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้โปสเตอร์
อุ้ยโปสเตอร์อ่ะใคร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 อยู่
ขอบคุณนะคะ
เจน เจนเจนโปสเตอร์อ่ะพี่ให้เขาไปลงชื่อไว้ในไลน์นะเพราะมันเยอะมากที่เขาไม่ได้
รถน้ำอะไอเชอร์ไปไหนอะ
ไม่รู้อะ
โปสเตอร์อะไรอ่ะ
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ ยังไงถึงบ้านกันแล้วก็เออบอกในไลน์กลุ่มก็ได้นะคะใน Official ไลน์นะคะว่าถึงแล้วเราจะได้สบายใจนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
คะ
แม่
อ่าน้องยังอยู่
เดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวหนูไป ไปถ่ายรูปกับลูกแม่ได้ยัง บอกว่าน้องยังอยู่นะ
ในกระเป๋าอะ
เฮ้ยทำไมเรายังไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันเลยอ่ะ
นะ benefit แป๊บนึงนะคะ
อันเนี้ยแอนไต้หวันเราก็ไม่ได้ให้นะ เราไม่ได้นะ
เหรอเออ
เขากลับไปแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวอย่า benefit นะ
อย่างน้อยแม่ไปเจอ
อ๋อ อ่า ลิงก์ลิงก์แกลเลอรี่ เฟซบุ๊กแกลเลอรี่ โพสโพสโพสแกลเลอรี่
Just uh,
พี่ออมี่พี่ออมี่คุยภาษาอังกฤษกับเขาหน่อย
ก็อย่า เจ๊ปิดไลฟ์เลยปะ มันไม่มีใครอยู่แล้วนะ
ถ่ายข้างล่างได้เหรอ
ไม่น่าถือหน่อย ไลฟ์ไลฟ์
อ่า แกลเลอรี่กอง MasterD for อ่า send Facebook send a photo
Uh, uh, okay.
yeah.
I have.
Uh, the
嗯。
this one, yes. This one. So just uh, find inside or
อ่า ให้เขาทักแชททำไมวะ ต้องเข้า อันนั้นมันทักแชทได้ป่ะหรือต้องเข้าเพจ เอาเพจไหม เอาเพจดีกว่าไหม
เออ ฉันเห็นเธอบอกลูกฉันนะ
เสร็จเร็วส่งน้องเสร็จเร็วพี่ก็กลับบ้านทันเพราะมันนี่ไงกี่โมงเอง
เท่าไหร่แล้วเขาแบบ
อ๋อนั่งแท็กซี่ไม่กลับหรอก
พี่ล็อกเป้าไปโจเซฟจริงนะไปโจเซฟจริงเหรอใช่ไง เราเราตั้งแต่คราวที่แล้ว น้องก็บอกอ๋อตอนนั้นเขาไปรับงาน
อ่า
อ๋อ ก็เลยก็นี่แหละพี่ก็เลยต้องตามมาเอามาเลยโอ้พี่ขอบคุณมากครับอันนี้พี่ให้ผมเหรอใช่ครับของขวัญเล็กน้อยโอ้อันนี้ไม่เล็กน้อยแล้วพี่
งั้นเดี๋ยวพี่ถามอีกทีเนาะเพราะไงก็ต้องรอส่งน้องก่อน
ดู
กันใช่ไหม
มามามา
โอเคนะโอเคโอเคจ้ะ
แม่จ้า
ไว้มาอีกนะปีหน้านะลุงนะ
จะบอกว่าหนูต้องใจเย็นบ้างละ
จะตีกันอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอสักหนึ่งรูป ปิดเลย ปิดเลยก็ได้ครับขออนุญาตลาไลฟ์นะคะ ขออนุญาตนะคะ X I X I อ่ะ X I A A จะบอกจะบอกว่า จะบอกว่าไง ฉันนั้นอยากเฉลยความจริงข้างในหัวใจ <laughs> ผิดงานแล้วอ่ะ ผิดงานแล้วอ่ะ โอเค ขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ เอ้าอะไรลูก <laughs> ทำไมหนูห่อเยอะจัง
น้องยังบ่ได้แดกเลย
โอ้ยเจมันเอาไปแล้ว
กินก่อนน้องได้ไง
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ อุ้ยล่วงล่วง <laughs> แอดขออนุญาตปิดไลน์นะคะ